เหตุผลหนึ่งที่ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้อยากใช้ก็อย่าส่งคนของเราไป เพราะการส่งไปปุ๊บเนี่ยนักเตะที่ฟอร์มกำลังดีและมั่นใจแต่พอไปนั่งตรงนั้นเนี่ยนะครับคือมันเป็นวัยที่ต้องลงเล่นเพราะมันเป็นวัยที่ไม่ใช่การพัฒนาซึ่งผมคิดว่าปรเมศก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีเป็นนักฟุตบอลที่สัมผัสบอลแรกดีเมื่อ first touch ดีผมเชื่อว่าไปเล่นญี่ปุ่นไม่ใช่ปัญหาทุกคนมองข้ามเหมือนกันคิดว่าเจลีกสองเนี่ย มันไม่ยากเท่าเจลีกหนึ่งเอาอยู่แน่สุดท้ายถ้าคุณเล่นท่ามกลางสภาพอาการบาดเจ็บนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะเล่นเจลีกหนึ่งได้แต่คุณจะเล่นเจลีกสองไม่ได้ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐสปอร์ตนะครับนี่คือ Sport Insider นะครับก็อยู่กับผมเจวรปัตรแล้วก็ทีมงานของไทยรัฐสปอร์ตนะครับเราเจอกันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เป็นฟุตบอลซะส่วนใหญ่ก็วันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น timing ที่เราได้เห็นนักฟุตบอลไทยกลับไปโลดแล่นในเวทีเจลีกเพิ่มเติมนะครับอย่างคนล่าสุดก็คือปรเมศ อาจวิไลฟรองเองเนี่ยก็ไปฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาหลายเรื่องนะครับผมก็เลยอยากเอาโมเดลนักเตะไทยในอดีตที่มันไปและประสบความสำเร็จเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังว่าตอนนั้นเนี่ยมันสำเร็จเพราะอะไรและตอนนี้เนี่ยทำไมเราถึงไปยืนระยะบนเจลีกหนึ่งไม่ได้แล้วตลาดในเจลีกสองเจลีกสามหรือว่า เจ เอฟ แอล ซึ่ง ตีซะว่าเป็น เป็นนอกลีกแล้วกันก็เป็นลีกดิวิชั่นสี่ถ้าเราเข้าใจกันได้ง่ายเนี่ยปรากฏว่าคนไทยไป ก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับแบบต่อเนื่องจึงเป็นเรื่องที่เราต้องหยิบยกมาพูดคุยนะครับว่ามันก็มีบริบทที่แตกต่างกันแล้วมันก็มีวิธีการอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะไทยบางคนมีคุณภาพแต่ไม่มีโอกาสได้ไปมันต้องเชื่อมต่อกันแหละครับว่าลีกไหนที่เราจะมีโอกาสเอานักบอลไปปล่อยแล้วมีโอกาสในการที่จะลงเล่นมากยิ่งขึ้นแต่ในรายของฟรองก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้ด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าน่าติดตามในรอบหลายปีที่เรามีโอกาสส่งนักบอลไทยไปที่นั่นแล้วจะบอกว่าจุดแข็งที่ฟรองก์มีทำไมถึงแตกต่างจากบางคนที่ไปก่อนหน้านี้หรือไปในปัจจุบันแล้วต้องกลับมาที่ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วในตลาดนักเตะไทยในเจลีกเนี่ยนะครับมันก็เริ่มต้นสักประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นไปเลยนะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยถ้าเรานับเจลีกจริงๆมันเป็นลีกอาชีพเราก็อาจจะเพิ่งมีนักเตะไปในประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการไปไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับบ้านเรานะครับกับการที่นักบอลไทยจะกลับไปค้าแข้งในญี่ปุ่นณปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาไปเยอะมากนะครับจนลีกของเขาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียในแง่ของวิธีการเล่นซึ่งพื้นฐานของญี่ปุ่นเนี่ยก็คุณภาพกว่าไทยลีกอีกดังนั้นถ้าเราไม่ได้ฝันใหญ่จนเกินไปเนี่ยเราต้องไปเจลีกก่อนให้ได้และก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจุดพลุแตกไปเลยนะครับสำหรับการไปของชนาธิป สรงกระสินธุ์แต่ว่านักบอลไทยเนี่ยถ้าไปแล้วเก่งจริงเนี่ยผมว่าโมเดลของเจมันเป็นโมเดลที่นานๆทีมันจะมีนะครับเพราะว่าชนาธิปก็ประสบความสำเร็จในการเล่นทีมชาติมาระดับหนึ่งแล้วก็ การเล่นอาชีพนะครับตอนนั้นกับเมืองทองก็เล่นในเวที เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็เล่นกับทีมในเจลีกด้วยกันด้วยผมเลยคิดว่ามันก็อาจจะเป็น timing ที่ดีในการที่เจเนี่ยได้ไปตรงนั้นเอาเป็นว่าเล่นเป็นร้อยเกมนะครับทั้งกับซัปโปโรที่เยอะหน่อยแล้วก็โอกาสน้อยสักนิดนึงกับทางฟอนตาเล่แต่ก็ไปสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงสุดเหมือนกันของการย้ายทีมในเจลีกตอนนั้นนะครับแล้วก็ติด สิบเอ็ด ตัวยอดเยี่ยมของเจลีกซึ่งอันนี้ไม่ง่ายนะครับมันจะต้องเป็นทีมใหญ่ๆแต่ว่าเจเองเนี่ยทำผลงานคือพาซัปโปโรกระโดดขึ้นไปอยู่ถึงอันดับ สี่ มีโอกาสจะไปลุ้นโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League เป็นปีที่ชนาธิปพีคมากร่างกายดีไม่บาดเจ็บซึ่งมันเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆนะครับนี่คือองค์ประกอบแรกที่ผมบอกเลยว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ยคุณเจอการปะทะที่หนักหน่วงมากขึ้นแล้วก็การเล่นเกมที่เร็วมากนะครับแทบไม่ได้พักหายใจเลยสปีดบอลเร็วกว่าไทยมากดังนั้นเนี่ยจุดที่เจเผชิญได้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนคิดเร็วทำเร็วอยู่แล้วแล้วก็ฟุตบอลแรกของเขา first touch เนี่ยได้เปรียบแตะบอลเสร็จแล้วเนี่ยเขารู้ว่าต้องทำอะไรต่ออันนี้ก็เป็นต้นทุนที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กๆถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยฝึกถูกทางหรือเปล่าคุณพ่อจุ้งก้องภพสงกสินเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นโค้ชฟุตบอลเนี่ยทำไมถึงทำได้แบบนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าบางทีไอ้คำว่าซ้อมบ่อยๆทำให้ชินเนี่ยมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับนักฟุตบอลในบ้านเราแต่เราไม่ได้ทำทั้งระบบเราทำเพียงแค่คนใดคนหนึ่งส่วนเคสของคนอื่นๆที่ตามไปในช่วงนั้นพอตลาดของเจเปิดเนี่ยมันก็ทำให้ธีราทรบุญมาทันก็อยากจะไปทำให้ธีรศิลป์แดงดาก็มีไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากไปลุยในยุโรปมาแล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังก็ไปเล่นกับทั้งซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแล้วก็ไปต่อที่ชิมิสึเอสเพานะครับอย่างในรายของธีราทรเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากเจชนาธิปสรงกระสินธุ์เพราะว่าอุ้มเองเนี่ยไปทำสถิติที่นักเตะไทยทำไม่ได้แน่นอนแล้วก็อีกนานด้วยก็คือการคว้าแชมป์เจลีกกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ช่วงเวลาแรกกับการปรับตัวเคสของธีราทรคือเหตุผลที่สองนะครับเรื่องการปรับตัวของนักเตะไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากหลายๆคนที่ไปเนี่ยปรับตัวขั้นต่ำหกเดือนกับวิสเซลโกเบก็เป็นแบบนั้นนะครับสัญญายืมตัวของธีราทรเนี่ยใช้เวลาตรงนั้นโอกาสลงเล่นจริงๆก็ยึดตัวหลักไม่ได้นะครับทั้งที่ทีมอย่างโกเบเนี่ยมีองค์ประกอบที่ดีทั้งอันเดรสอิเนสตาหรือแม้แต่ช่วงแรกก็มีลูคัสโพโดสกี้นะครับแต่ท้ายที่สุดพออุ้มได้กลับไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือเขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไงที่นั่นต่อสู้กันแบบไหนภาษาอาหารการกินนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่านักฟุตบอลไทยเนี่ยต้องพยายามเป็นระเบียบวินัยกับตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำไชคืออย่างบ้านเราเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอย่างที่ทราบง่ายๆนะครับตื่นเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นแต่ที่ญี่ปุ่นมันเป็นแบบนั้นไม่ได้เพราะฟุตบอลเนี่ยเขาซ้อมเช้าเขาซ้อมเช้าภายใต้อากาศที่มันเย็นเพราะบ้านเขาอากาศไม่เหมือนเราแต่ว่าแดดมันก็ร้อนอยู่ดีเพียงแค่มันมีความเย็นของอากาศโดยรวมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราซ้อมท่ามกลางแดดได้เรื่องของธีราทรเนี่ยพอเป็นเรื่องการปรับตัวเราก็จะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่ช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มไปในแบบของการยืมตัวก่อนแล้วเพราะว่านักเตะไทยเนี่ยมูลค่าการย้ายทีมเวลาข้ามประเทศค่อนข้างแพงเนื่องจากเราเอามาตรฐานการซื้อขายในประเทศเนี่ยไปเป็นตัวตั้งเราย้ายทีมกันทีนึงเนี่ยนักเตะบางคนเพิ่งติดทีมชาติไม่กี่นัดค่าตัวนะครับสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านสถิติในบ้านเราเนี่ยค่าตัว สี่สิบห้าสิบ ล้าน ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลย แต่ถามว่าคุณภาพถึงราคาไหม ผมตอบไปเลยว่าไม่ อย่างคนที่ไปแล้วปรับตัวได้เร็วนะครับ ก็เป็นหนึ่งคน ผมคิดว่าถ้าไม่นับเคสธีรศิลป์ซึ่งเคยไปเล่นต่างประเทศแล้วเนี่ย ก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์นิวเองเนี่ยเป็นฟุตบอลที่คือเข้าหาตัวของผู้ต่อสู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นทุนที่ผมว่านักฟุตบอลไทยถ้าจะเป็นตำแหน่งกองกลางก็ต้องมี character แบบนี้ ถ้าไม่เป็นตำแหน่งที่เล่นบอลรุกเหมือนชนาธิปที่ครบเครื่องเนี่ยก็ต้องตัดมาว่าเล่นพื้นที่ตรงกลาง ญี่ปุ่นมีมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลดีเยอะแยะหมดเลยนะครับ ของเราไปถ้าเล่นในสไตล์อย่างที่เห็นกันอยู่เช่นกฤษดากาแมน สารัชอยู่เย็นเวียเทพป้อมพันธ์เนี่ยอาจจะมีคุณภาพที่ทำให้เห็นว่าเหมือนกับคนญี่ปุ่น แต่คำว่าเหมือนมันไม่ได้ต่าง หรือแม้แต่กวินธรรมสัจจานันท์โอเคมีโอกาสไปชิมลางได้สักครั้งหนึ่งซัปโปโร แต่สุดท้ายตำแหน่งของผู้รักษาประตูก็เป็นตลาดที่เรารู้ว่าโอ้เรายังห่างไกลกับที่ประเทศญี่ปุ่นมาก เพราะว่าที่นั่นเนี่ยนะครับประตูต้องรูปร่างสูงใหญ่ หรือถ้าเกิดว่าตัวไม่ใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นประตูที่ออกฟุตบอลด้วยเท้าได้ดี และก็ต้องแม่นยำถึงขนาดที่เตะบอลเนี่ยมี speed ด้วยโหเห็นแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าไปที่ญี่ปุ่นหลายครั้งเนี่ยนะครับผมเห็นเลยว่าประตูระดับมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยเตะฟุตบอลแม่นมากนะครับแล้วก็ออกฟุตบอลเนี่ยเล่นเหมือนกองหลังตัวสุดท้ายเลย กลับไปที่ตำแหน่งที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นก็คือมิดฟิลด์ตัวรุก หรือว่าตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกพวกนี้ครับก็จะเป็นเวทีที่เราค่อนข้างได้ตลาดเยอะเหมือนกัน ก่อนหน้าที่จะเป็นพวกนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ไปเนี่ยมันก็จะมีสลับสับเปลี่ยนด้วยนะครับ เช่นจักริดเวชพิรมณัฐวุฒิสุขสุมชยธรเทพสุวรรณวรศรีโชคพาโสชอตวีรชาติ คือพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปในเจลีกสอง เจลีกสามนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็จะมีโอกาสได้เล่นในลีก ยู ยี่สิบสาม ก่อน ส่วนชวัฒน์เนี่ยมีโอกาสไปแก้มือกับเซเรโซทีมเดิมในเจลีกหนึ่งด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้อีกหนึ่งบทเรียน เหตุผลหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้อยากใช้ก็อย่าส่งคนของเราไป อันนี้ก็คือบทเรียนสำคัญ อย่างในเคสของชวัฒน์เนี่ยน่าเห็นใจมากๆ น้องเองอยากไปด้วยส่วนหนึ่งคืออยากไปลอง แต่คำถามคือปลายทางเนี่ยเขาอยากใช้หรือเปล่าคำตอบมันก็ชัดเจนนะครับว่าโอกาสในการลงเล่นของชวัฒน์ไม่มีเลย นักเตะที่ฟอร์มกำลังดีและมั่นใจ แต่พอไปนั่งตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นวัยที่ต้องลงเล่น คุณไม่ได้ส่งเด็กอายุ ยี่สิบ ไปเล่น เด็กอายุ สิบแปด ไปเล่น เพื่อรอในการบ่มเพาะฝีเท้า แต่นักเตะที่คุณส่งไปมันเป็นตัวจริงของสโมสรแล้ว แฟนบอลก็ไม่เข้าใจช่วงหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่ปล่อยเวลามีเงื่อนไขเข้ามา เพราะอย่าลืมนะครับธุรกิจฟุตบอลปล่อยไปเนี่ยมันควรจะมีค่าซื้อขายเล็กๆน้อยๆค่ายืมตัวเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับยืมตัวไปเสร็จแล้วไม่ได้ใช้นักฟุตบอลกลับมามูลค่าตกอ่าเก็บไว้ใช้ภายในประเทศเนี่ยถึงแม้ความเข้มข้นของเกมจะสู้เจลีกไม่ได้แต่ถ้าไปตรงนั้นยืมเสร็จปุ๊บเขาไม่ซื้อต่อกลายเป็นว่าก็ต้องกลับมาทำฟอร์มกันใหม่ซึ่งมันก็มีหลายเคสคนต่อมาที่ต้องพูดถึงก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานี่คือเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการยืมไปก่อนหวังจะซื้อใจเขาให้เขาซื้อในอนาคตสุดท้ายไม่ซื้อเอาเอากลับมาเสร็จปุ๊บยังมีโอกาสไปต่อเพราะว่า บี จี ซื้อจากทางเมืองทองไปแล้วก็ส่งไปนะครับที่เอฮิเมะตอนแรกจะไปเซเรโซปรากฏทีมก็ไม่ใช้งานเอาก็ชัดเจนว่างั้นไปหาต้นสังกัดที่พร้อมจะรับโปรไฟล์ของบุ๊กเอาไปเลยเอฮิเมะก็เป็นจุดนั้นแหละครับแต่กลายเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโอกาสเราเล่นมีนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวหลักอันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็นว่าเราลงไปเจลีกสองแล้วเนี่ยคนตั้งคำถามกันแน่นะครับว่าเฮ้ย เจลีกสองนักบอลไทยยังไม่ถึงอีกเหรอ ถึงกับไม่ถึงเนี่ย ก็กลับมาที่เรื่องเดิมครับว่าเวลาคุณส่งไปแต่ก่อนเนี่ยเรามองถึงเรื่องของพันธมิตรเป็นหลักนะครับเรามีธุรกิจกับสโมสรไหนเรามี เอ็ม โอ ยู กับสโมสรไหนเราทำตลาดกับใครเราก็ส่งนักบอลไปทีมนั้นแต่เราอาจจะหลงลืมไปส่วนหนึ่งว่าเราเลือกส่งนักบอลที่มีคุณภาพและเหมาะกับสิ่งที่เขาขาดได้ อันนี้เราก็เริ่มกลับมาทบทวนแล้วล่าสุดคือ Rabbit to the Moon ของ บี จี ปทุมนะครับที่มีการส่งนักฟุตบอลไปกระจายเลยทั้ง เจลีก หนึ่งมีเจริญศักดิ์ไปเซเรโซเจลีกสองเนี่ยมีบุ๊กเอกนิษฐ์ใช่ไหมเจลีกสามมันมีนักกีฬาของเขาที่นาราคลับนะครับพวกปอนชนภัทรบัวพันธ์ธวัชชัยอินประโคนแล้วก็มี เจ เอฟ แอล เจลีกสี่ก็เป็นดาวรุ่งอีกหลายๆคนพวกนี้ปรากฏว่ามันล้มเหลวภายในเวลารวดเร็วมากนะครับประมาณ สามถึงหก เดือนการไปปรับตัวที่นั่นถ้าคุณมีนักฟุตบอล อ่าที่สัมผัสบอลแรกดีเก็บบอลได้นะครับเทคนิคดีอ่ะซึ่งผมบอกเลยนะตอนนี้ที่เห็นชัดเจนเนี่ยชนาธิปเปิดหัวไว้ดีมากธีราทรทำไว้ดีธีรศิลป์ทำไว้ดีพวกนี้ไปดูได้เลยนะครับไม่ต้องมีปัญหาเลยในการจับบอลแรกในการเล่นเจลีกแทบไม่มีลั่นเลย แล้วก็หลังจากนั้นเคสต่อมาผมว่าก็ข้ามมาถึงยุคของสุภโชคสารชาติที่สร้างความแตกต่างได้สิ่งที่จะบอกต่อก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าต่อมาเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์อาจจะไม่สำเร็จในช่วงที่ได้โอกาสไปแต่ช่วงที่ไปทดสอบฝีเท้าตอนนั้นไปพร้อมกับทางวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็ทางเจริญศักดิ์วงกรไปแบบไม่ได้มีความคาดหวังเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำไปเพราะณตอนนั้นเมืองทองคิดว่าจะจบที่วีรเทพป้อมพันธ์ที่จะถูกใจอุระวะแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่เจลีกกลายเป็นว่าร่างกายของเอกนิษฐ์ยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับแต่ด้วยทักษะเทคนิคส่วนตัวถูกใจทางสกอชากุนซือของอุระวะตอนนั้นก็เลยทำให้เกิดการ ดึงทางเอกนิษฐ์ไปร่วมทีมการปรับตัวคือหัวข้อที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับว่าไม่ได้ง่ายเลยกับการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งไม่ได้เข้าใจเกมในระดับสูงที่ญี่ปุ่นเขาทำกันซึ่งมันมีความซ้ำซ้อนอยู่แล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเล่นบอลคือเน้นเรื่องความเข้าใจในเกมแล้วก็เล่นบอลแบบเหมือนกับเป็น automatic ในการเคลื่อนที่อยู่แล้วการพลิกแพลงต่างๆเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าเขาสู้นักบอลไทยไม่ได้ดังนั้นเขาถึงเอานักบอลไทยไปสร้างความแตกต่างในบางตำแหน่งและก็เป็นตัวรุกด้านบนที่เขาจะชอบเสริมเราไปแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นจับบอลเสร็จแล้วก็จ่ายคืนหลังจ่ายเข้ากลางสุดท้ายกลับหมดนะครับซึ่งมันเป็นแบบนี้วันนี้ของเอกนิษฐ์ปัญญาต้องกลับมาซึ่งก็ต้องพยายามนะครับกระตุ้นตัวเองใหม่ถ้าอยากจะกลับไปอีกรอบหนึ่งเพราะด้วยโปรไฟล์เนี่ยตอนนี้ก็สะสมมาแล้วว่าเล่นทั้งเจลีกหนึ่งเจลีกสองแต่โอกาสในการเล่นมันน้อยแต่น้อยรู้หมดแล้วนะครับว่าที่นั่นทำอะไรบ้างคนที่อดทนที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือสุภโชคสารชาติสุภโชคไปแบบที่ชัดเจนเลยนะครับว่าช่วงแรกหกเดือนคือไปลุ้นว่าทีมเขาจะ ขยายสัญญาไหมเป็นสัญญาถาวรจากการที่ลงเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดเลยมีช่วงหนึ่งจับไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กด้วยตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ต่อต้านแล้วก็มองว่าเฮ้ยทำไมถึงเอานักบอลไทยไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดสุดท้ายเจริญศักดิ์ก็โดนเหมือนกันครับที่เซเรโซต้องไปเล่นตำแหน่งแบบนี้เพราะเขามองว่ามันจะเล่นเป็นแนวดิ่งหมดเลยเพราะด้านในเนี่ยมันมีกองกลางอยู่แล้วฉะนั้นพวกนี้ครับเวลาจะเรียนรู้ระบบว่าเพื่อนจะเคลื่อนที่ยังไงการเล่นริมเส้นเป็นตำแหน่งที่เขามองว่าทุกคนต้องเรียนรู้ไม่ใช่เพียงแค่นักบอลไทยที่ไปนะครับ นักบอลที่เป็นเยาวชนญี่ปุ่นบางคนก็ต้องขยับมาเล่นจากตรงนี้ก่อนถ้าเป็นตำแหน่งที่เขาคิดว่าจะใช้ในแดนบนเพราะเล่นเกมรุกเนี่ยฝีมือดีอยู่แล้วสำหรับสุภโชคแต่เกมรับเวลาเสียบอลต้องกลับมาตำแหน่งทำยังไงก็ได้เพื่อช่วยเพื่อนเล่นเกมรับแล้วก็รอจังหวะในการตัดเพื่อเล่นเกม transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกนี่คือที่มาที่สุภโชคอดทนแล้วผ่านได้ครับผ่านได้เพราะว่าอะไรคุณได้แอสซิสต์คุณยิงประตูนี่ก็เป็นหนึ่งหัวข้อครับว่า คุณปรับตัวช้าเร็วเนี่ยความมั่นใจเกิดขึ้นจากจังหวะพวกนี้ด้วย คุณมีเวลาน้อยมากในการลงไปนะครับเจ็ดนาทีสิบนาทีโค้ชเขาใส่ได้แค่นั้น เพราะว่าคุณไม่ใช่องค์ประกอบที่เขาขาดเพราะคุณไปในจุดที่อ้าวอยากลองก็เข้ามาเฮ้ยฝีเท้าใช้ได้เทคนิคไปได้เอามาลองดูเวลาที่น้อยนิดถ้าคุณโชว์ฟอร์มดีคุณก็รอดสุภโชคเป็นดีลที่เห็นไหมครับว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเป็นดีลเดียวที่รอดกลับมาที่เจริญศักดิ์วงกรนะครับในเคสของเท่เนี่ยผมว่าตอนนี้มันก็ชัดเจนส่วนหนึ่งนะครับว่าด้วยพื้นฐานของเท่เองเนี่ยเป็นบอลที่ต้องอาศัยการเล่นกับพื้นที่ถ้าเกิดว่าเล่นโดยที่ต้องครอบครองบอลเนี่ยเจริญศักดิ์อาจจะไม่ใช่นักเตะในประเภทนั้นผมก็เลยคิดว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยแต่ด้วย mindset ด้วยความอดทนนักฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อไปทุกคนไปสู้อยู่แล้วแต่ในเมื่อไปแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยสุดท้ายยังไงก็ต้องพิจารณานะครับว่าโอกาสในการลงสนามจะสำคัญมากกว่าไหมกับวัยที่อายุสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พวกนี้นะครับมันเป็นจุดที่ต้องต้องพีคแล้วเพราะว่ามันจะพัฒนาไปไม่ได้มากกว่านี้แล้ว พอพีคเสร็จปุ๊บก็ต้องรักษาระดับการเล่นอ่าเพื่อให้ไปถึงวัย สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง หรือไปได้มากกว่านั้นเหมือนที่ธีราทรเป็นถึงแม้ว่าจะบังคับเขาไม่ได้ในแง่ของการทำทีมว่าคุณต้องส่งนักบอลไทยลงไม่ต้องเอาปริมาณครับเอาคุณภาพไปและก็พยายามเลือกทีมที่คิดว่าเขาจะใช้นักบอลของคุณได้จริงๆซึ่งตรงนี้มันก็บอกค่อนข้างยากเพราะอะไรไหมครับผมบอกเลยว่าความเป็นชาตินิยมของญี่ปุ่นมีสูงมากนี่คือหัวข้อต่อไปปัจจัยสำคัญของนักบอลไทยทำไมถึงไปเจลีกแล้วประสบความสำเร็จยากสังเกตดูนะครับจากสถิติมันไม่ได้โกหกกันเลย ส่วนใหญ่นักบอลไทยที่ประสบความสำเร็จยึดตัวหลักโค้ชเป็นต่างชาติทั้งนั้นชนาธิปคนแรกที่เป็นไทยบูมของเราเนี่ยในยุคนั้นกุนซือก็คือมิชามิไฮโลเปโตรวิชฟุตบอลบางครั้งระบบก้าวชนะไม่ได้เมื่อระบบชนะไม่ได้ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวซึ่งผู้เล่นไทยเนี่ยมีตรงนี้ครับแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติมีตรงนี้ถึงเป็นที่มาว่าบางทีญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมอย่างยุคของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็อุดมไปด้วยโควต้าต่างชาติที่เต็มพิกัดเลยแต่เป็นต่างชาติที่สร้างความแตกต่างได้จริงๆถ้าเราเข้าถึงหัวข้อนี้เนี่ยเราต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกับนักฟุตบอลไทยที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับโค้ชที่เป็นต่างชาติของเจลีกอย่างมุ้ยไปในยุคของเออ ปีเตอร์ชคามอฟสกี้อะไรเงี้ยนะครับธีราทรเองก็เห็นอยู่นะครับว่า peak เลยอ่าในยุคของอังเก้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจนเป็นที่มาของฟุตบอลสมัยใหม่ที่แบ็คเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายแบบนี้เราก็เห็นภาพว่าเฮ้ยคนไทยก็เล่นได้แล้วเล่นดีด้วยอ่าเล่นดีจนได้รับการ respect จากเพื่อนร่วมทีมว่าเป็นของจริงสุภโชคถ้าไม่ใช่มิชาทำก่อนหน้านี้ผมว่าเช็คก็เหนื่อยเหมือนกันในแง่ของแบบความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะวันนี้โอกาสของเช็คในเจลีกสองนะครับผมได้มีโอกาสได้ไปตามดูเขาเหมือนกันนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยจริงๆแล้วพอมันเป็นกุนซือญี่ปุ่นเนี่ย เรื่องของแนวคิดเรื่องของชาตินิยมเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้าเคสของสุภโชคเนี่ย การย้ายไปฟรอนตาเล่ของชนาธิปเราก็เห็นกันอยู่ว่าโทรุโอนิกิเป็นยังไงนะครับแต่ว่าด้วยความมืออาชีพโค้ชกับนักฟุตบอลเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันถึงแบบโหไม่เผาผีโกรธกันหรอกแต่แน่นอนครับนักฟุตบอลก็จะรู้ว่าได้รับการ support จากโค้ชมากน้อยขนาดไหนโค้ชเองอาจจะปฏิเสธว่าเฮ้ยทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่มันแสดงให้เห็นครับจากการลงสนามจากการซ้อมนักฟุตบอลทุกคนรู้ครับว่าถ้าซ้อมแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นรองตัวจริงแต่ไม่ได้ลงเนี่ย ผมว่าเขาก็จะรู้สถานการณ์ของตัวเองนักเตะไทยด้วยกันก็จะคุยกันเสมอว่ามันก็น่าแปลกเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเอาชนะใจโค้ชญี่ปุ่นไม่ได้อย่างเอฮิเมะเนี่ยเอกนิษฐ์จิ้มไว้ปุ๊บจะให้เล่นเป็น playmaker สุดท้ายไปซ้อมกลายเป็นว่าอ้าวเล่นตัวบนดีในตอนซ้อมจับไปเล่นกองหน้าซึ่งกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดของเอกนิษฐ์ก็เลยกลายว่าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ธรรมชาติอย่างแท้จริงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่าอาจจะควบคุมยากสักนิดหนึ่งแต่ต้องพยายามสกรีนดูทีมพวกนี้ให้ดีเพื่อให้นักฟุตบอลของเราไปแล้วเนี่ยปรับตัวให้น้อยที่สุดตอนนี้ขั้นต่ำคือที่ผมบอกหกเดือนแต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวเร็วกว่านั้นนะครับ สองถึงสาม เดือนอันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์โจทย์เดียวที่จะทำให้มันเร็วคือมี assist หรือว่ามีประตูยิงได้ เคสพวกนี้ครับผมถึงจะบอกว่าเราประมาทไม่ได้เลยกับรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าทำไมตลาดนักเตะไทยในเจลีกเนี่ยมันถึงเป็นแบบนี้มันถึงดูจะซบเซาลงในเจลีกหนึ่งเราไม่เห็นโอกาสเลยว่าเจริญศักดิ์วงกรจะได้ลงสนามเมื่อไหร่จนจะครบสัญญาเนี่ย ผมก็คิดว่ามันยากมากๆนะครับว่ายิ่งดีออนคูลไปด้วยแล้วเนี่ยอันนั้นก็เป็น นักเตะที่เป็นอาเซียนแต่เป็นอาเซียนที่เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติเบลเยียมเป็นลูกครึ่งแล้วผ่านลีกยุโรปมาถึงมาเล่นในไทยการกลับไปตรงนั้นที่เจลีกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มีรอยต่อที่เขาเห็นอยู่แล้วว่ามีโปรไฟล์เราก็ต้องหาคนต่อไปซึ่งถึงคิวของปรเมศ อาจวิไลถ้าจะให้วิเคราะห์ปรเมศ อาจวิไลผมมองว่าองค์ประกอบทีมตอนนี้ จุดที่ปรเมศไปถ้าพูดเลยนะครับด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ขาดคนทำประตูเพราะว่าผลงานของจูบิโร่เนี่ยยิงเยอะมากเมื่อของที่มันดีอยู่แล้วไม่คัน ก็ไม่ต้องไปเก่าอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าปรเมศก็จะเหนื่อยหน่อยในการซ้อมช่วงแรกคือต้องชนะใจเรื่องของเรี่ยวแรงให้ได้ความฟิตเสร็จปุ๊บต้องมาดูด้วยครับเรื่องของความเข้าใจในเกมการเคลื่อนที่ต่างๆซึ่งผมคิดว่าปรเมศก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีเป็นนักฟุตบอลที่สัมผัสบอลแรกดีเมื่อ first touch ดีผมเชื่อว่าไปเล่นญี่ปุ่นไม่ใช่ปัญหาสามารถเก็บบอลพลิกบอล turn บอลเล่นกับฟุตบอลไปได้ด้วยความสามารถเฉพาะตัวจบสกอร์ที่มีลูกมหัศจรรย์สามารถทำได้ผมเป็นนักเตะที่ไปในรอบหลายปีแล้ว มันมันพอเห็นนะครับว่ามันมี choice หนึ่ง choice สอง choice สามอ่าไม่ไม่ค่อยขาดหัวข้อไหนรูปร่างก็ไม่ได้ตัวเล็กนะสำหรับการเล่นในตำแหน่งพวกตัวบนก็พอชนกับพวกนักเตะต่างชาติหรือว่าพวกนักเตะญี่ปุ่นได้เพราะเราก็เห็นว่าในไทยลีกเนี่ยเขาก็สามารถกระชากหนีสามารถพิงบอลเรียกฟาวล์จากพวกตัวต่างชาติได้บ่อยครั้งฉะนั้นหัวข้อนี้ผมก็มองว่าความฟิตผมไม่กลัวความเข้าใจในเกมอาจจะมีนิดหน่อยในแง่ของภาษาที่อาจจะต้องหาหาหาล่ามที่มีความเข้าใจในเกมฟุตบอลด้วยก็ช่วยเติมเต็มได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยก็ต้องพยายามเมื่อปรับตัวเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะบอกเสมอนะครับว่าเฮ้ยความฟิตนักบอลไทยเนี่ย มันไม่ถึงอ่ายอมรับครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงผมเนี่ยได้คุยนักฟุตบอลหลายคนหนึ่งนั้นคือสารัชอยู่เย็นสารัชไปเนี่ยนะครับด้วยสถิติคนอาจจะบอกว่าสารัชเล่นที่ไทยเนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ค่อนข้างน้อยแต่ด้วยตำแหน่งด้วยจ็อบงานเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องวิ่งด้วยพละกำลังเยอะมากมายนักเพราะด้วยระบบของทีมบางทีอาจจะครอบครองบอลส่วนใหญ่ไม่ใช่การต้องไปไล่บอลจากคู่ต่อสู้เพราะว่าไม่ใช่ทีมเล่นเกมรับดังนั้นของพวกนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าทีมที่ส่งไปจะเป็นยังไงแต่ว่าการปรับตัวของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ซ้อมด้วยรายละเอียดคือต้องมีจังหวะการ pressing ทั้งหมดคนก็บอกว่าโอ้โหเจลีกหนึ่งไปไม่ได้ก็ไปเจลีกสองสิเจลีกสองมันง่ายกว่าผมก็ถามมาเลยทั้งสารัชทั้งสุภโชคได้ความรู้มาเลยนะครับว่าทุกคนมองข้ามเหมือนกันคิดว่าเจลีกสองเนี่ย มันไม่ยากเท่าเจลีกหนึ่งเอาอยู่แน่สุดท้ายถ้าคุณเล่นท่ามกลางสภาพอาการบาดเจ็บนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะเล่นเจลีกหนึ่งได้แต่คุณจะเล่นเจลีกสองไม่ได้ครับเพราะว่าเจลีกสองใช้ physical game คือใช้พละกำลังเยอะมาก pressing ใส่ตลอดเพราะว่าเทคนิคเขาเป็นรองเจลีกหนึ่งเวลาเขาเจอทีมจาก เจ หนึ่ง เนี่ย เจ สอง จะไล่บทกดดันแบบต่อเนื่องและกดดันแบบไม่มีหมดคราวนี้อีกหนึ่งหัวข้อก็คือฟิตพอแล้วคุณวิ่งได้แล้วคนชอบไปตีความกันว่าเฮ้ยคุณต้องวิ่งได้เนี่ยเจลีกเขาเฉลี่ยนะครับสิบเอ็ดโลสิบสองโลอันนี้เยอะมากนะครับไม่มีหรอกบ้านเราซึ่งถามว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันไม่สำคัญว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับมันสำคัญว่าการ sprint ใช้ speed ความเร็วกับระยะทางที่มีในแต่ละเกมเนี่ยคุณไปกลับได้กี่รอบอ่าต่อการโต้กันไปมาเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยสถานการณ์เกมพวกนี้เขาตัดเสร็จปุ๊บโต้อีกฝั่งนึงตัดคืนแล้วก็โต้อีกฝั่งนึงตัดคืนแล้วก็โต้แบบเนี้ย สี่ถึงห้า จังหวะอันนี้แหละครับมันจะวัดความฟิตอย่างแท้จริงโดยการใช้ speed ความเร็วที่กลับไปกลับมา สารัชก็เล่าให้ฟังนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหกว่าจะปรับตัวได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะความฟิตเราเนี่ยจริงๆแล้วมันพอมีครับแต่การเคลื่อนที่เนี่ยมันถูกจังหวะหรือเปล่ามันรู้หรือเปล่าว่าแผนแต่ละทีมเป็นยังไงไม่ใช่อยากจะวิ่งก็วิ่งนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นฉะนั้นมันก็ต้องไปปรับดูว่าแต่ละทีมวิธีการในการเคลื่อนที่เป็นแบบไหนถ้ากลับมาในเคสของปรเมศผมจะห่วงเรื่องหัวข้อนี้อย่างเดียวแหละครับถ้าเกิดเราไปแล้วปรับตัวได้เคลื่อนที่ถูกจังหวะนะครับรู้วิธีการของเขาผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันก็ไปได้จากที่อยู่ในไทยลีกมีสถิติอยู่แล้วเอาวิ่งเคลื่อนที่เกมนึงประมาณ เจ็ดถึงเก้า กิโลหรือไปถึงสิบกิโลสิบเอ็ดกิโลได้ในบางเกมดูที่ความเข้มข้นของคู่ต่อสู้ ถ้าคุณไปทำตรงนั้นคุณไปอยู่กับคนที่เขาวิ่งได้ถ้าเกิดคุณทำตามเดี๋ยวคุณก็ทำได้ถ้าเข้าใจปุ๊บการใช้แรงเดี๋ยวมันผ่อนหนักผ่อนเบาได้เลยหัวข้อต่อมาถ้าถามว่าโค้ชเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วงถูกไหมครับเพราะว่าโค้ชเขาเป็นต่างชาติแล้วอ่ะผมก็คิดว่า เป็นโอกาสที่ดีสำหรับปรเมศ อาจวิไลแต่ timing เวลามันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากมายนักฉะนั้นปรเมศต้องมีโอกาสในการโชว์ผมหวังเดียวครับถ้าในเคสของปรเมศคือณตอนนี้โอกาสในการลุ้น Play Off ของ จูบิโลก็มีอ่าเพราะว่า ตอนนี้อยู่ เจ สอง ถ้าจะขึ้น เจ หนึ่ง เนี่ยจูบิโลเป็นทีมประมาณนี้อยู่แล้วขึ้นชั้นแล้วก็ตกชั้นลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ดังนั้น มันจะมีโอกาสช่วงหนึ่งครับที่จูบิโลอาจจะมองถึงสมมุติอยู่ในโควต้า Play Off แล้ว แต่ไปไม่ถึงแชมป์ ช่วงเวลา ท้ายฤดูกาลอาจจะมีโอกาสให้ปรเมศ อาจวิไลได้ลงสนามหรืออาจจะลงในช่วงนี้ไปก่อนปรับตัวเป็นสำรองอะไรก็ว่าไปแล้ว ค่อยไปฉายในช่วงที่ทีมเนี่ยอาจจะผ่อนลงมาเพื่อรอไปลุ้นในการที่จะ Play Off ในศึกเจลีกสองเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่เจลีกหนึ่งตรงนั้นแหละครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่ปรเมศ อาจวิไลเนี่ยจะต้องพยายามเร่งตัวเองอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยได้ไปอยู่ในจุดที่เป็น squad หลักในการซ้อม pre-season แบบเต็มๆแต่กลไกที่ผมเล่าให้ฟังทุกหัวข้อเนี่ยมันจะต้องถูกคิดแบบละเมียดละไมตั้งแต่สโมสรตั้งแต่เอเย่นต์ของนักฟุตบอลตั้งแต่ตัวของนักบอลเองด้วยนะครับอย่าไปเห็นเพียงแค่โอกาสว่าการไป up profile ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะทำให้เรากลับมาแล้วมีดีกรีแต่ถ้าเกิดมีดีกรีปุ๊บมันอาจจะได้ค่านงค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นจริงๆแต่วันนี้หลายสโมสรรู้แล้วนะครับว่าการไปตรงนั้นถ้าไปแล้วไม่ได้ลงเล่นเนี่ยคุณจะ up profile แค่ไหนสุดท้ายทีมในไทยก็ไม่ได้อยากจ่ายเพราะอย่าลืมว่าโควต้าต่างชาติตอนนี้มันเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นให้กับตัวต่างชาติใหม่ๆที่เงินเดือนไม่ได้แพงเข้ามาเล่นแทนที่นักบอลไทยที่ไป up profile ข้างนอกฉะนั้นไปแล้วเนี่ยไม่ได้แช่งนะครับใช้คำว่าไปแล้วอยากให้ไปรับคือไปอยู่ตรงนั้นเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาคือไปอยู่แล้วอยู่ให้ได้แล้วก็ไปส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องยืนระยะให้ได้เพื่อให้คนรุ่นหลังไปต่อเรื่อยๆเพราะตอนที่เราไปตอนแรกเนี่ยเราขาดตอนเราไม่ได้คิดถึงการที่ว่าเราจะกระจายเด็กไปอยู่ในทีมที่เล็กกว่าได้ยังไงวันนี้เราจะเริ่มกลับมาทำกันไหมเราจะเริ่มคิดกันหรือเปล่าว่าวันนี้โค้ชทีมชาติมีวัตถุดิบนักฟุตบอลมากเพียงพอหรือยังแล้วเราจะปั้นในไทยลีกได้ไหมกับโควต้าต่างชาติที่เป็นแบบนี้เราจะส่งนักบอลไปประเทศไหนได้บ้างที่มีความเข้มข้นเหมือนที่เจลีกเป็นโดยที่อาจจะไม่ใช่เจลีกเพียงอย่างเดียวหรือจะมองว่าเราจะส่งไปในเจลีกสามก็ได้ถ้าเราไม่ได้ดูถูกตัวเองจนเกินไปว่าเฮ้ยเราต้องเล่นในลีกระดับสูงเราต้องยอมรับว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนเราจะได้คำตอบเราอาจจะได้นักเตะที่ไปเล่นในต่างประเทศมากเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทั้งหมดนี้ครับคือ Sport Insider นะครับกับผมเจวรปัตรนะครับฝากติดตามกันด้วยในทุกช่องทางของเรานะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนอยู่ในช่องทางของ YouTube นะครับแล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับ Thairath Sport ก็สามารถกด Follow กันได้เลยนะครับมีคอนเทนต์ดีให้ชมแบบนี้กันอย่างแน่นอนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ